ถึงเวลาของ the others นะคะ เติม s นะ แล้วก็มี the ด้วย ออกเสียง the นะทุกคน เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นตัว o เสียงสระนะคะ ดังนั้นก่อนที่จะพูดถึง the others เติม s นะ กีจะต้องเปรียบให้เห็นถึง the other เฉยๆ ที่ใช้กับพหูพจน์ก่อนนะคะ คลิปก่อนหน้านี้กีพูดถึง the other ที่ใช้กับเอกพจน์ได้ด้วยนะ แต่คลิปนี้จะพูดถึงใช้กับพหูพจน์ อ่ะ เริ่มเลย ในเมื่อมันมี the นะคะ มันจะต้องเจาะจงเนาะ ดังนั้นกีจะพูดถึงนักเรียนที่อยู่ในห้องนี้เท่านั้น ห้องนี้เท่านั้น ไม่ใช่นักเรียนทั่วๆไปนะ แค่ห้องนี้เท่านั้นนะคะ กีจะบอกว่า ten students are from Thailand. The other students are from the neighboring countries นะคะสิบคนนะในห้องนี้นะ มาจากประเทศไทย แล้วก็นักเรียนที่เหลือทั้งหมดเป็นพหูพจน์ใช่ไหม แล้วเจาะจงด้วยว่าห้องนี้เท่านั้นนะคะ มาจากประเทศเพื่อนบ้าน อ่า ดังนั้นเราใช้ the other students ทีนี้ข้างหลังเป็นพหูพจน์ใช่ปะ เราต้องการจะทิ้งคำว่า students ไปนะคะ เราก็เลยต้องใช้ the others เติม s เข้าไปแล้วใช้ the ด้วยนะ เออ เพื่อที่จะบอกว่ามันเจาะจงเฉพาะห้องนี้เท่านั้น ดังนั้นประโยคก็จะกลายเป็น ten students are from Thailand, the others are from the neighboring countries นะคะ The others are from เห็นไหมคะ ก็ใช้เป็นพหูพจน์นั่นแหละ แล้วเอา s มาเติมที่คำว่า the others เนาะ ทีนี้ถ้าใครอยากจะมัดรวมนะทั้งหมดว่าใช้ยังไงนะ ต้องไปดูคลิป another other the other แบบเอกพจน์ แล้วก็ um, others นะคะ แล้วก็รวมถึง the others ในที่นี้ในคลิปนี้ด้วยนะคะ the other เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์นะ สังเกตให้ดี ต้องดูแบบมัดรวม